นี่ตีนใครเนี่ย เท้าหลังใครคะ หางก็ลายๆนะคะเนี่ย ขอหางหน่อยสิ ขอหางหน่อยสิ เฮ้ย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 เก็บหางด้วย เก็บขาด้วย ทักแซงเดียว เก็บขา เก็บขา ขอหน้าหน่อยได้ไหม ขอถ่ายหน้าหน่อยได้ไหม อนุญาตไหม ไม่อารมณ์ไม่ดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ใน เขาเรียกว่าสถานการณ์นี้แกล้งแมว อุ๊ย อี เห็นแล้ว ไม่ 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว เอ๊ะ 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 จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ บดีชิ ชิ